สวัสดีเจ้า สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที พี สวัสดีพี่พี่ทั่วทุกมุมโลกนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันดีอีกแล้วนะครับ วันดีทุกๆวันนะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตอยู่ที่นะครับอำเภอเมืองนะครับ ในเขตของเทศบาลแม่เหียนะครับ ก็คือโอ๊ตจะไปนะครับ วันนี้มีงานประเพณีเตียวขึ้นดอยนะครับ หรือว่าเดินขึ้นดอยดอยไหนนะครับ ดอยคำนั่นเองนะครับ วัดพระธาตุดอยคำที่โอ๊ตเคยทำคลิปนะครับ ให้พี่ๆได้ชมนะครับ ก็วันนี้นะครับโอ๊ตก็จะแว้นขึ้นดอยนะครับ ไม่ทันแล้วนะครับ แต่ถ้ามองจากในกล้องนี้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว แต่ว่ายังมีแสงรำไรอยู่นะครับ ในเวลาในขณะนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มกับบวกบวกบวกนะครับ ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งเนาะก็เดี๋ยวโอ๊ตจะขับรถนะครับ แว้นไปนะครับ ชมชมวิวไปด้วยนะครับ เสียงมาอาจจะมีเสียงลมด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ในระหว่างทางนะครับ ก็จะมีร้านขายพวงมาลัยนะครับที่ไปแก้บนนะครับ ซึ่งแก้บนนะครับ ตั้งแต่ห้าสิบพวงขึ้นไปนะครับสำหรับถ้าสมมุติว่าเราบรรลุผลเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ วัดพระธาตุดอยคำนะครับ มามาง่ายนะครับ เพราะว่าเวลาเราปัก จี พี เอส หรือใดๆก็จะมีนะครับ ขึ้นมาเลยทันทีนะครับ ขายพวงมาลัยนะครับ แล้วในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับ สวนนะครับ ราชพฤกษ์นั่นเองนะครับ อุทยานนะครับ เป็นนะครับสวนดอกไม้นะครับ ที่มีหอคำอยู่ด้านบนนะครับ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ ก็จะมีพุทธศาสนิกชนนะครับ คนไทยก็กำลังเดินทางขึ้นไปด้วยเช่นกันนะครับ โอ้โห มีรถจอดเรียงรายตรงนี้เยอะนะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ ก็นำรถมาเองนะครับ แต่ว่าส่วนมากแล้วจะจอดอยู่ด้านล่างนะครับ วันนี้มีบริการฟรีนะครับสำหรับรถแดงนะครับ ที่บนไปบนภูเขานะครับ ขึ้นไปบนเขาสำหรับผู้ที่อาจจะขับรถไม่คล่องนะครับ แล้วก็เพื่อลดการจราจรที่ติดขัดหรือว่าในส่วนที่มันเป็นภูเขาชันนะครับ แล้วก็ที่จอดรถอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ก็ให้จอดรถด้านล่างได้นะครับ